สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่านำโชค วันนี้วันที่เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อวานนะครับวันที่หกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมื้อวาน บ่ได้เดินทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อวานติดงานบุญแจกเขา นะครับมื้อวานเลยบ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้นะพี่น้องอ่านะพึ่งแล้วจากงานพี่น้องพึ่งแล้วจาก อ่างานบุญจากไปวัดพี่น้องเอากระดูกนะครับบรรจุอัฐินะครับเข้าธาตุพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็เลยฟ้าวพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางพี่น้อง นะมื้อนี้พาเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มี นะครับมาหาพระอาจารย์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพื่อได้เป็นแนวทางเพื่อได้ไปหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับอ่าบ่แม่นจะมาแต่งวดเขางวดบ่เขาแล้วบ่มานะครับมาสู่งวดพี่น้องลงให้ได้เบิ่งได้เห็นคือเก่านะครับผมเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบ บ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมก็เข้าตั้งแต่งวดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็เข้าสองงวดพี่น้องแล้วก็มาหลุดสองงวดบ่นะครับผม อ่า นะครับเอางวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพาเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่าพี่น้องนะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ อ่านำกันเด้อพี่น้องเด้อไปชมไปฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพร
ท่านผู้ชมนะครับวันนี้เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่านะพี่น้องวันนี้วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแม่หมูกับ กาแฟพี่น้องมามาถวายพระอาจารย์
สาธุ
นะครับสาธุนะครับ
รับพรกันเด้อ
เดี๋ยวรับพรนำกันได้พี่น้องเด้อนะครับผม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
สาธุครับพระอาจารย์ครับผมยกมือสาธุนำกันได้พี่น้องเด้อเอา นับมาหาพระอาจารย์คือเก่าพี่น้องงวดเข่าก็มีนับเข่าตั้งแต่งวดเจ็ดแปดแปดเจ็ดพุ่นละพี่น้องแล้วก็งวดก่อนนั่นก็เข่าอยู่เด้ แล้วก็มาหลุดหลุดก็ว่าหลุดได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็หลุด นะครับ พระอาจารย์ก็อยากให้ถูกทุกงวดพุ่นละพี่น้อง นะแต่ว่าเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมพระอาจารย์เพิ่งก็บ่ฮู้ดอกว่าจะออกตัวใดนะครับถ้ารู้พระอาจารย์ก็ให้คู่เดียวนะครับพี่น้องให้เป็นแนวทางนะครับ อ่า ถ้าเฮามักถ้าเฮาชอบคือเบาถาวาท่านผู้ชมนะครับจังไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อบ่มักบ่ชอบคือเบาถาวาเบิ่งซื่อๆนะครับผมเอามาฮอดมามาถึงแล้วพระอาจารย์ ก่อนพระอาจารย์จะเดินทางพี่น้อง โชคดีพระอาจารย์มาเบาเถามาก่อน
อืม
พระ <laughs> อาจารย์ว่าอีกสองวันก็จะเดินทาง
จะไป เออจะไปปริวาส
อ่าพุ่นละครับพระอาจารย์ว่าหลังประมาณวันที่สิบพุ่นละจึงจะมา อ่าเอาพอดีพี่น้องมาทันนะครับเนาะ พระอาจารย์ว่าโอ้บ่าวเท่ามาทันพอดี มาช้ากว่านี้ไม่เจอพระอาจารย์บอก
ที่ แปด
อันนี้ ในชุดนะครับในชุดของพระอาจารย์นะพี่น้องเด้อ นะครับในชุดที่พระอาจารย์จะจับคู่ให้พี่น้อง สามศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งแปดห้า นะครับ
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าสี่สาม แล้วแต่ใครจะชอบไหน
ชุดสามตัวนะครับเจ็ดห้าสาม ห้าเจ็ดแปด สามศูนย์ห้า ชุดสองตัวไม่มีศูนย์ห้านะครับอาจารย์ ไม่มีใช่ไหมมีแต่ชุดสามตัว
เอาเอาจะชุดสามตัวถ้าถ้าตัดออกมันมันจะเยอะอืมมันจะเยอะ
อ๋อ ครับ โอ้
มันจะเยอะไปนิดนึง
แต่ไม่ได้เด่นใช่ไหมครับศูนย์ห้าห้าศูนย์เนี่ย
นี่ ใช่ ยังไม่เด็ด
เดี๋ยว เอฟ ซี จะมาเห็นชุดสามตัวพระอาจารย์ขึ้นมาตัดสองตัวให้เนาะ
อืม มันมันจะเยอะไป
ตัดเอาได้พี่น้องเด้อนะครับ บางทีมาในชุดสามตัวของพระอาจารย์ได้พี่น้องเด้อนะครับผม อันนี้นะครับอาจารย์
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาดึงออกใบนี้ก่อน
เดี๋ยวอันนี้ให้ เอฟ ซี ดูก่อนครับผมอ่าเอาท่านผู้ชม นะครับ พระอาจารย์วัดป่าด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้เป็นชุดในสูตรของพระอาจารย์ นะครับถ้าบ่มักในชุดที่พระอาจารย์จับให้จับเอาในสูตรพี่น้อง สามศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งแปดห้า นะครับมาครบสองตัวนะครับบางงวดก็มาสามตัว นะครับถ้าบ่มักชุดที่พระอาจารย์จับให้จับในสูตรของพระอาจารย์นะพี่น้องเด้อ นะครับ สามตัวเจ็ดห้าสาม ห้า เจ็ดแปด สามศูนย์ห้า นะครับสองตัวห้าสามห้าเจ็ดเจ็ดแปด ห้าสี่เจ็ดสี่สามสี่ ห้าแปดศูนย์สามสามหนึ่งเน้นคู่ไหนครับพระอาจารย์
เน้น เจ็ดห้าสาม
เน้นเจ็ดห้าสาม
อ่าสองตัวห้าสาม
ครับ
เจ็ดห้า แล้วก็ห้าสี่
อ่า นะครับกลับตัวด้วยนะครับพระอาจารย์ก็ย้ำมากลับตัวด้วยนะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปได้อพี่น้องเด้อห้าสามห้าเจ็ดห้าสี่ นะครับ เอา
เอาเลขธูปด้วยไหม
เลขธูปพระอาจารย์จุดธูปแล้ว
จุดธูปแล้ว
จุดวันไหนครับพระอาจารย์
จุดวันพระที่ห้า
วันฮะวันพระที่ผ่านมา
ใช่วันพระที่ผ่าน
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผ่านนี้เลขธูปที่พระอาจารย์จุด นะครับ เลขธูปได้พี่น้องเด้อนะครับที่พระอาจารย์จุดนะครับผม พระอาจารย์ใส่นี่นะครับ พระอาจารย์ สามแปดเก้า
ใช่
จุดคืนวันพระที่ผ่านมา
ใช่
อ่ะท่านผู้ชมนะผม เลขทูบเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าสามแปดเก้าเก้าแปดสาม นะพระอาจารย์ตัดให้ก็คือ นะครับสามแปด นะครับแปดเก้าสามเก้า นะครับสามตัวสามแปดเก้าหรือเก้าแปดสามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้ามักชุดนี้ก็ไปหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับ อ่าแล้วก็ชุดที่พระอาจารย์เน้นให้ก็คือชุด ห้าเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อ ครับเน้นห้าสามห้าเจ็ด นะครับเจ็ดสามนี่ผู้ใดมักก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัดเอานะครับท่านผู้ชม ตัดเอาถ้าผู้ใดมักเจ็ดสามนี่ศูนย์ห้านี่ก็ตัดเอา นะครับตัดเอาได้อพี่น้องเด้อศูนย์ห้านี่ครับผู้ใดมักเพราะว่าพระอาจารย์บ่ได้ตัดให้แต่ว่าในชุด ลงให้เต็มชุดได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ว่าหลายเก้าคู่ เก้าคู่ก็ถือว่าหลายอยู่ นะครับ อ่า แต่ว่าผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยชุดเก่าแค่ชุดที่พระอาจารย์เน้นให้ นะครับห้าสามเจ็ดสามห้าสี่ นะครับเลขทูบหางเดียวคือสามแปดเก้าเน้นสามแปด นะครับผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยากได้คู่เดียวสองคู่นะพี่น้องนะแต่ว่านี่พระอาจารย์เพิ่นก็ลงให้เป็นสูตรพี่น้อง นะครับผมเอาตัวที่เพิ่นเน้นเอาได้พี่น้องเด้อ นะครับผู้บางคนเพิ่นว่าหลายบ่าวเฒ่าก็ว่าหลายอยู่บ่าวเฒ่าก็อยากให้พระอาจารย์ให้คู่เดียวสองคู่เท่านั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นสูตรนะพี่น้องเนาะเป็นสูตรเพิ่นก็ลงให้ตามสูตร นะครับท่านผู้ชมเอ่อผู้บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์ว่าหลาย <laughs> เอานะครับเป็นแนวทางพี่น้องนะครับเบิ่งไว้ถ้ามักถ้าชอบจงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบคือเบาเถาว่านะครับเบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้องนะครับเอาตัวเน้นเอาได้พี่น้องได้ผู้ใดชอบน้อยคู่ ห้าสามห้าเจ็ดพี่น้องห้าสี่ห้าสี่คือจะมาดูเถอะเนาะพี่น้องเนาะที่ผู้ใดมักศูนย์ห้าก็ตัดเอาได้พี่น้องได้ผู้ใดมักเลขทูบสามแปดเก้าเก้าแปดสามนะผมก็หาไว้แคปหน้าจอครับผม เอา นะครับเดินทางมาหาพระอาจารย์ที่เก่าท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณ พระอาจารย์ครับผม
สาธุเจริญพร
ครับสาธุครับผมกราบนมัสการครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกช่องทุกท่านพี่น้องขอบคุณพญาเมพี่ปานาสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ นะบ่าวเฒ่ากับพึ่งแล้วจากงานจากการจากงานแล้วพอดีพี่น้องขนเขาของของทรงวัดทรงนั่นทรงนี่เก็บถ้วยเก็บจานพี่น้องนะครับก็ถือว่าเสร็จงานบุญแล้วงานบุญแจกเขา เอานะครับท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าให้โชคให้มันนะครับให้เฮงๆให้ร่ำให้ด้วยสวัสดีครับ